สกูตเตอร์ไผเด้มาจอดเฮียงกันนะฮะ ป้า กินก่อนคนพี่น้องเอ้ย ทั้งหมาทั้งแมว คือกินเลอะแนวนั้นนะแพนด้า กินกับทอดไข่กับแหนมพุ้นนะ ผู้เจ้าก็สิประมาณนี้ละมื้อนี้นะ สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆ สบายดี FC ทุกคนทุกท่านเด้อ หำแหล่ ดีแท็ก น้องวิน หำแหล่กับอันน้องวินออกมาขุดสวน ออกมาเตรียมสิปลูกอันนะ ข้าวโพดเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็เลยซอยงานดีแท็ก ตัดไม้เตรียมสิมา เตรียมมาไว้ให้ช่างหั้นแหละพี่น้อง ค้ำเสามื้อสิยกเฮือนเนาะ มื้อสิยกเสาเฮือนพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ พู้ เอาไปพู้นก็ได้ ขี่ไปพู้น <coughs> อวย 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 นี่ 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 หำแหล่ นี่เอาลงไว้นี่ จอด จอด เออ นี่ นี่ เอาลงขวางไว้แนวนี้ แนม แนม ผู้เอาหัวมันไป ผู้ขวางไว้แนวนี้ เพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้พังเสามาฮอดพี้ดอก จักลำนี่นะ พ่อหมู่ให้เอา 20
ทีแรกเขาว่าเอา 10 ก่อนก็พอ แต่เอาลื่น
เอาว่า 20 เฮาว่า ค่อย ค่อย ค่อยเฮ็ด มันสิหัก ถืกกันเจ็บ ฮะ เอาไว้ค้ำเสาเฮือน มื้อยกเฮือน ป้าสิยกเฮือนบ่จักบ่ ฮะ ฮู้หั้นแหล้ว คือถามซั่นน่ะ มันก็บ่พอแหละ 15 ลำ เฮาว่า 20 ลำ เฮาว่า
ทีแรกเราหา ทีแรก 15 เออ 20 แล้วอะ แล้วว่าตัด 10 ก็พอนะแท็ก ตัด 10 ก็พอก่อนแล้วอะ แต่เอา 15 แล้ว เอาลง
<coughs> ຄ່ອຍແນ່ເດີ້ ເລັ່ງລົດໄຖນະ ຄ່ອຍແນ່ ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພໍດີແທ້ກະເມືອແຈ້ງພໍ່ບ້ານເພິ່ນ ຄັນແມ່ນນັ້ນຊື້ກະລຳລະ 10-20 บาทพี่น้องเนาะ ກະເມືອແຈ້ງພໍ່ບ້ານວ່າຊິເອົາຈັ່ງໃດຫັ້ນນະ. ຖ້າໃຜຊິຕັດໄມ້ກະຕ້ອງແຈ້ງພໍ່ບ້ານກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເປັນໄມ້ລວມເນາະ. ຖ້າເກັບເງິນກະເກັບເງິນລວມເຂົ້າບ້ານແລ້ວກະເຂົ້າວັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ປ້າ ທ້ອງບັກແພນດ້າ ຍົກຂຶ້ນໄວ້ລູກ ເຂົ້າມານະ ເລັວໆ ຍົກຂຶ້ນໄວ້ຫຼັງຕູ້. ຕອນເພນໃຫ້ມັນກິນອີກ. ແພນດ້າເອີ້ຍ ອີ່ມແລ້ວລູກ. ກິນກ່ອນຄົນ ກິນກ່ອນຄົນ ຜູ້ກິນແລ້ວໄປນອນພິງແດດ. ເຮີ້ຍ ຄັນແຂ້ວ. ຢ່າເຮັດເຮ່ຍເດີ້ ເຂົ້າເດີ້ ຕັກນະເດີ້.
ทอดไข่
ຕັກຫ້າມເຮັດເຮ່ຍ ເອົາຖ້ວຍໂຕ່ງ.
นึกว่าสิต้มไก่
ໂອ້ ອັນນີ້ກໍຈົນທ້ອງປຸ້ງ ກິນເຂົ້າກັບມັນ ກິນເຂົ້າກັບປາທູນັ້ນ. ກີ້ຂ້ຽວນີ້ ກີ້ຂ້ຽວນີ້ເນາະ. ນີ້ ດູຜູ້ຈົນທ້ອງປຸ້ງ ບໍ່ແມ່ນມານແລ້ວບໍ່ນີ້. ກີ້ຂ້ຽວນີ້ ກີ້ຂ້ຽວນີ້.
ถ้ามันมาลูกมันจะสิเลี้ยงอยู่บ่
ລ້ຽງໄວ້ເດີ້ແມ່ ລູກມັນບໍ່ເອົາໃຫ້ຄົນເດີ້. ຖ້າວ່າມັນມາ
กินได้ กูให้มันกินเบิดเลยนะ
ມັນຂຶ້ນໄດ້ແລ້ວມັນເອົາລົງບໍ່ໄດ້ ມັນຂຶ້ນຮອດຍອດມັນພຸ້ນ.
ບໍ່
ວານນີ້ກໍເອົາໝາກພ້າວຫ້າວລົງສາມໜ່ວຍ ກູກໍໃຫ້ເພິ່ນສອງ ກູກໍເອົາໜ່ວຍໜຶ່ງ. ບອກວ່າໃຫ້ເມືອໃຫ້ແມ່ໃຫຍ່ມີອັນຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມ ແລ້ວຕັດມາສູ່ປ້າກິນວ່າ. ເຂົ້າໜຽວກໍເອົາມາກິນຫາ ເນຍ ມະເຂືອຫາ ເນຍແຕ່ມື້ຄືນນີ້
ໃຊ່ເຂົ້າໜຽວ
ໃນກ່ອງຫັ້ນເດ້.
ເອີ ຂ້ອຍບໍ່ບອກ.
ມຶງບໍ່ກິນ
ກິນເຂົ້າເຈົ້ານີ້.
ໂອ້ຍ ບໍ່ກິນແລ້ວກໍເອົາຄືນໄວ້ ແລ້ວກໍເອົາຖ້ວຍໄວ້ໃນຫັ້ນແຫຼະ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ອັດວຽນພາໝໍນະ.
ແມ່ບອກເຮົາແຕ່ທີແລກ.
ໝາກພິກອັນເກົ່ານັ້ນແຫຼະແມ່.
ມຶງບໍ່ກິນເຂົ້າເຈົ້າ.
ອັນຢູ່ໄທນະກິນຢູ່ ຢູ່ໄທນະເຂົ້າໜຽວນະບໍ່ຄ່ອຍຈັບຊ້ຳ.
ໂອ້ຍ ມັນໜ້ອຍອີ່ເລີຍ.
ມຶງສູ້ໄດ້ມື້ລົງແລ້ວດຽວນີ້ນະ ຮະ?
ວ່າອີແມ່ກໍຍັງຖາມ
ວ່າໄດ້ຊິບໍ່ລົງນະ ຫຳແຫຼະ.
ລົງ.
ຮະ?
ລົງ.
ກູຍິນແວ່ວໆວ່າຊິຂຶ້ນມາເລີຍວ່າຊັ້ນ. ຍາມດຳນາແລ້ວລົງ ຍາມກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວຂຶ້ນມາ ມຶງ ກູຊິວ່າຂີ້ຄ້ານເທົ່ານັ້ນແລ້ວ ໄປຊິວ່າບໍ່ລົງເລີຍບາດນີ້.
ລົງກ່ອນເດືອນນີ້.
ມີວີ່ແວວຢູ່ຕິດຽວນີ້ນະ?
ท่านก็ถามงานใหม่ถาเลย
ถามว่าเขาสิเอา
จัก
เออบ่แน่ใจแล้วบาดนี้เฮาแนวบ่อยากลง
เงินเดือนก็ เงินเดือนของเขาเขาแบบเงินเดือนนมงัวเขาก็ติดลบ
ไผ
คนใน เฒ่าแก่ตัวเก่าเออแม่เฒ่าแก่ตัวเก่า ติดลบ
บ่จ่ายเงินเดือน
มันอันนั้นเงินมันได้บ่หลาย
ว้ายได้บ่หลายก็
บ่พอกินบ่พอใช้ซ้ำ
มองอีนอนอยู่น่ะ
บ่บอกอีบอกหนึ่ง
นมลง
นมมันลงมันบ่พอ ใช่
คือบ่ต่อสะบัดมึงน่ะว่าบัตรตายน่ะ ฮะ
มื้อเขาบ่เฮ็ดแล้ว บ่ย่อแล้ว
มันตายตายมันจะใหม่แล้ว
เฮ็ดใหม่ก็เฮ็ดยากคือเจหั่นน่ะยังว่าบัตรเสียไปเฮ็ดหยังบ่ได้
ว่าแจ้งบัตรเสียน่ะ
อืม
ทางแท้มันตาย
อืม แจ้งว่าบัตรเสียไปเฮ็ดหยังบ่ได้
คันนั้นน่ะ มันแท้มึงต้องเที่ยวต่ออ้าวผัดบ่ต่อลงไปให้ปลามันตาย เฮ็ดบัตรบ่แม่นง่ายๆ
อืมจังว่า ก็สิได้อีกก็เป็นหมื่นนั่นแหละ
เป็นหมื่นสิเอาเงินมาแต่ไสบาด
อันนี้จังหวะ
ขนาดมึงลงไปมึงยังยืมเงินเขาลง
อืม
ใส่วิทย์แล้วบ่นี่น่ะ
อืม
ตกเด้อวินเอ้ยโอ้ยมึงดูพี่น้องเอ้ยลิง มันสิได้กินญ้อนอยู่บ่มันสองเทื่อมันขึ้นแล้วมื้อนี้นะ ยังบ่ได้อยู่
แล้วขึ้นไปหอดยังเหนื่อย
หิบหามื้อหายามอย่าอยู่ไปเฮิงหลายอยู่ไปเฮิงแห่งเบิดเงินหลาย เจ้านายผัดบุญเพราะว่าแน่เงินเพราะว่า
แหม่เงินแท้
เกี่ยวห้างอันนั้นงานแล้วก็พากันลง ว่าสิถามแล้วก็ให้อีนอนถามให้ติ
แม่บอกแล้ว
แล้วก็พากันลง หาเอา น่าสายมักพร้าวนะเสื่อง
เอาบ่ได้
โอ้ยมึงเอาหยังก่อนน่ะเกี่ยวนะ ดูพี่น้องกลัวมันแสง <laughs> มันก็บ่ขาดบ่ จับมันดีเด้อเด้อโอ้ย มึงคือบ่ขึ้นไปอีก
ฮะ
ขึ้นไปอีกติ
ขึ้นไปอีกมันบ่มีของล่ะ มันบ่มีของล่ะ
โอ้ยมันหาวแล้วบ่เสืองเอ้ย กูเบิ่งแล้วมันเหลืองมันหาวแล้ว เออ มันเหลืองแล้วเสืองเอ้ยกูว่า สิได้กินแต่น้ำมันหั่นละ <laughs> เออเออโอ้บ่ได้กินญ้อนดอก
เกี่ยวมันก็บ่เข้า
ได้อยู่บักม่อน
มันเมื่อย มันเมื่อยขา
มันเมื่อยขา โอ้ย บ่ได้กินดอก เขาว่าแนวนั้นน่ะ หาละลงมา เออ มึงบ่แฮง กอบักพร้าว ง่าขึ้นไปฮอดหมากมันแล้วยังบ่ได้ กอดึงปุดแฮงๆ โลดค่ะ เบิ่งเด้อ มันสักตัวเองเด้อ เกี่ยวนั่นเด้อ
มันเกาะนะ มันก็เกาะบ่ได้
เกาะแนวใดก็เกาะบ่ได้ เออ ลง ลง ลูก ลง มื้อนี้จักแม่นจักค่ำเลยพี่น้อง สิประมาณมื้อ 7-8 ค่ำนี่แหละพี่น้อง เขาสิมาเคิงเฮือนเนาะ สวัสดี <laughs> ยามเช้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย หนาว เมื่อคืนนี่แน่พี่น้องจ๋า พอดีแท็กได้ผ้าห่มใหญ่ออกมาให้ เฮาก็ไปซักศพมัน ปากก็แตกท่านผู้ชมเอ้ย ไปซักศพมันมาตุ้ม จนฮ้อนท่านผู้ชมเอ้ย คักปานหยังบาดนี้ เหลือตั้งแต่จะให้เพิ่นตีผ้าตั้งอัดทางเหนือเนาะ เพราะว่าลมถั่ง ลมถั่งแล้วก็เปิดฮอดมุ้งขึ้นพู้นพี่น้อง นี่มันถั่งเข้าทางคันไดขึ้นนี่ เพราะว่าเฮานอนในหั้นเนาะ เปิดมุ้งขึ้นลมมานะ ถ้าเอาผ้าตั้งอัดยามกลางคืนเนาะ เฮ็ดกลางเว็นก็เกาะขึ้นไว้พี่น้องเอ้ย ประมาณนั้นล่ะ หยัง เฮือนโตใด เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง สบายดีเด้อ เอฟซี ทุกผู้ทุกคน ก็รอพ่อเพิ่นพี่น้อง เมือเอาโต๊ะเอาเต็นท์ให้เขา เด็กกำลังมา สองเที่ยว ผู้กะเที่ยวโต๊ะเต็นท์บ้านสีสว่างมาจองพี่น้อง เขาเจ้าสิจัดงานอิหยังก็บ่ฮู้ เด็กเขาแก่ลงหั่นน่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ สบายดี
แล้ว แล้วตันมา
แต่ 15 ลำ เจ้าว่าเจ้าสั่ง 90